ส่วนจอหม้อไก่แม่ครูก็สินำปัจจุปัจจัยนะคะที่ เอฟ ซี ร่วมสร้างนำนะคะมหาเจดีย์วันที่สิบหกเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
วันที่สิบหกช่วงเช้าเนาะค่ะไปแห่ต้นผ้าป่าที่วัดป่าบ้านมืดตำบลสำพร้าวเนาะค่ะผู้ใดอยากไปร่วมนำก็ขอเชิญได้นะคะแห่ผ้าป่าแล้วก็หว่านโปรยทานแล้วก็ร่วมยอดเรียบร้อยรำสักการะกราบไหว้เนาะค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถือว่ารำบวงสรวงหรือว่า รำถวายนะคะทุกงวดแม่ครูไปเฮ็ดแล้วก็พร้อมกับนิมนต์ปู่ตาปู่ชีวขาวพร้อมกับองค์ปู่ลีเนาะค่ะเพิ่นไปปรึกษาหารือการสร้างค่ะแต่ว่าเฮาก็มองบ่เห็นดอกแต่ว่า ก็คือความเชื่อส่วนตัวเนาะค่ะความเชื่อส่วนบุคคลจังซี่นะคะ
ครับผม
ความเชื่อส่วนบุคคลแม่นว่าเฮาบ่เชื่อก็ลบหลู่บ่ได้เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะคะคือแม่ครูสัมผัสได้ก็คือ มีจริงสัมผัสได้คือหยังสัมผัสการสร้างเนาะค่ะ
ครับผม
การที่แม่ครูมาเฮ็ดมาสร้างและการที่ได้ปัจจุปัจจัยได้มาจากไสจังซี่นะคะคือบางเทื่อบางที่ ตั้งแต่ก่อนแม่ครูซื้อหวยรัฐบาลไทยนี่แหละบ่เคยถือเป็นปีก็บ่ถือจักเทื่อเนาะค่ะ แต่สำหรับที่ปู่เพิ่นมาให้แม่ครูได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างอยู่ในขณะนี้ ก็ปรากฏว่ามันมันได้เกือบทุกงวดนะคะแต่ว่าก็มีงวดพลาดแต่ว่าก็ได้ แล้วก็อยู่กับความเชื่อแล้วก็อยู่กับความศรัทธาพร้อมอยู่ที่การกระทำพร้อมเนาะค่ะคันเฮา คิดได้ทำได้คือการกระทำเฮารับปากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้เฮาเฮ็ดได้ตามเพิ่น ตามที่เฮารับปากเพิ่นไว้เฮาก็ได้สิ่งนั้นเนาะค่ะ
ครับผม
แล้วก็ เฮาก็สิได้อยู่เย็นเป็นสุขในครอบครัวก็สิบ่เดือดร้อนร้อนใจนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ล่ะแม่ครูว่าหางเทื่อบ่เชื่อก็บ่ลบหลู่คันเฮาบ่มักหรือว่าเฮาบ่ศรัทธาเฮาบ่เบิ่งก็ได้เนาะค่ะเนาะ อันของหมู่นี้คืออยู่ที่ความเชื่อของเฮาแล้วเฮาอยากเฮ็ดอยากสร้างแม่ครูก็พูดจริงทำจริงนะคะ ก็ได้อธิษฐานเนาะค่ะ อธิษฐานจิตที่ว่าแม่ครูจะเฮ็ดจะสร้างนั่นล่ะค่ะเพราะว่าเริ่มแรกของแม่ครูที่ได้เฮ็ดได้สร้างก็คือมีองค์ปู่เนาะค่ะเพิ่น มาให้นิมิตให้ฝันจังซี่นะคะคือจัง
ครับผม
บางสิ่งบางอย่างเขาก็สิว่าเราเป็นบ้าพู้นแหล้ว
อือฮึ
<laughs> ค่ะแต่เริ่มแรกเนาะ
ครับผม
ค่ะแต่ว่าเพิ่นเฮามาเฮ็ดเบิ่ง มันดีขึ้นนะคะมันบ่แม่นว่ามันมันต่ำลงหรือเลวลงเนาะค่ะ
ครับ
คือตั้งแต่แม่ครูเฮ็ดปฏิบัตินำปู่นี่ก็ถือว่าเจริญขึ้น แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาเนาะค่ะเพิ่นก็ศรัทธาปู่ค่ะปู่สำเร็จในกิจการงานก็หลายรายเนาะยิมเนาะ
ครับผม
เพิ่นมาขอปู่นี่ล่ะค่ะสิ่งที่เพิ่นเชื่อ และศรัทธามันก็เกิดอีหลีนะคะ ค่ะสิเป็นไผบ่ได้เลือกชั้นวรรณะสิทุกข์สิรวยสิจนปู่เพิ่นก็รับหมดนะคะคือความหมายว่าบ่ได้ว่าติผู้นั้นผู้นี้ก็มาด้วยใจจริง มีน้ำใสใจจริงหรือว่าศรัทธาปู่จริงจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับผม
มันก็จั่งเกิดบางเทื่อบางทีเราก็ศรัทธาแต่มันอาจจะบ่ทันเกิดเพราะว่าเราสะสมสร้างบุญบ่ทันฮอดเนาะค่ะ
ครับ
รอเบิกบุญได้ก็คือคำว่าเบิกบุญก็คือถึงเวลาเพิ่นก็ประทานโชคลาภแม่นว่าสิบ่มีเงินมื้อนี้นะคะมื้อหน้าห่าลางเทื่อมันก็ฟลุกจั่งซี้น่ะค่ะมันก็มีแนวช่วยเราเนาะค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็นี่ล่ะแม่ครูขอฝากไว้แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณอีพ่ออีแม่สายบุญนะคะ เอฟ ซี สุผู้สุคนขอให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยนะคะสุผู้สุคนสุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาสมที่ได้เฮ็ดกับแม่ครูมาตลอดให้เพิ่นเจริญเจริญเด้อค่ะเด้อสาธุค่ะ
สาธุ สาธุครับ
ค่ะให้ได้บุญนำกันนะคะได้บุญได้กุศลนำกันแล้วก็แม่ครูก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ปู่นี่ช่วยดลบันดาลนะคะให้ลูกหลานได้เฮ็ดได้สร้างให้มันแล้วเนาะค่ะ
ครับผม
มหาเจดีย์ใหญ่เนาะค่ะส่ำใดส่ำหนึ่งบุญบ่หลายสายบ่กว้างเฮาก็บ่ได้สามารถสิได้เฮ็ดได้สร้างได้เนาะ
ครับผม
อันนี้ก็ถือว่าถือว่าบุญใหญ่นะคะเป็นบุญใหญ่แม่นว่าอาจจะเป็นปีสองปีหาลางหม้องเพิ่นสร้างเป็นเจ็ดปีแปดปีก็บ่แล้วแม่นบ่ยิ้ม
ครับ ครับผม
ก็อันนี้ก็ถือว่าเข้าโครงเฮาถือว่าออกมาดีอยู่เนาะ
ออกมาดีแล้วครับ
อ่าบัดนี้ช่างเสยเพิ่นก็ทำงานให้ปู่บ่หยุดบ่หย่อนทุกมื้อนะคะ
ครับผม
แม้แต่วันหยุดเพิ่นก็ยังบ่หยุดนะคะ
ครับ
หยุดให้แต่ลูกน้องเลาว่าแต่ว่าเจ้าของมันมันได้เพิ่นใส่ใจนะใส่ใจในการเฮ็ดการสร้างนะคะ
ครับผม
ก็ไปแวะเบิ่งได้นะคะที่วัดป่าบ้านมืดนะคะว่าแม่ครูได้พา เอฟ ซี สร้างฮอดไสแล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะแม่นห้อยแขนมาผู้ละร้อย สองร้อยยี่สิบบาทสามสิบบาทก็ถือว่าเฮาได้เฮ็ดได้สร้างคือเก่าค่ะบุญนั่นก็ตกอยู่แก่เฮานั่นล่ะค่ะค่ะอาบัดนี้ก็อ่านรายชื่อเนาะค่ะรายชื่ออันนี้นางวันถวายปู่สองร้อยบาทติ๊บปู่สองร้อยแม่ครูหนึ่งร้อยยิ้มหนึ่งร้อยนากน้อยหนึ่งร้อยนะคะมีคนยิ้ม
ขอบคุณครับ
นี่รายชื่อเพิ่นเนาะนี่เพิ่นก็ร่วมบุญมานะคะคุณช่อยดาประไกวันนะคะประไกวันนะคะห้าร้อยบาทขอเบิกบุญกับปู่นะคะแล้วก็คุณเอมมี่นะยืรินะคะค่ะเพิ่นก็ฝากมาทางทีมงานหอยสังนะคะค่ะเดี๋ยวแม่ครูก็สิเอาขึ้นให้เด้อค่ะเด้อหลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนามบ้านน้อยหอยสังค่ะร่วมกันแล้วก็หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดนะคะหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด
สี่หนึ่งเจ็ด อันนั้นบ้านเลขที่
โอ้อันนี้หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดอันนี้บ้านเลขที่เจ็ดหนึ่งศูนย์นะคะ จะเป็นอิหยังบ้านเลขที่หยัง เขียนมั่วไปหมด <laughs> ค่ะหลายผู้หลายคนอยากให้ปู่อ่านให้นะคะเนาะ ค่ะ อ้าวบัดนี้ก็นิมนต์ปู่ บ่เขียนบ้านเลขที่เดี๋ยวนี้เลขที่เจ็ด
บ้านเลขที่เจ็ด
แม่ครู
หนึ่งศูนย์
เอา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 ความฝันก่อน
เออ เออลืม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 เพิ่นสิบ่ได้ยินนะคะ
ครับผม ครับ ครับผม
มื้อวานนี่แม่ครูฝัน
ครับผม
ลืมเว้าเรื่องความฝัน
ครับผม
ความฝันนี่มันเป็นตัวเลขเลยค่ะ มันมันบ่ได้มั้นจำบ่ได้นะคะ
โอ ครับ ครับผม
รู้จักแต่ว่าสิบหก
สิบหก
ค่ะหนึ่งหกบัดนี้อือกปากมาว่าหนึ่งหกจังซี่ล่ะค่ะ
อ ม ครับผม
ฝันมื้อวานนี่ขอนสิแจ้งนะคะฝันระยะตีห้านี่ล่ะ ก็ว่าคือจังว่าเลขออกหนึ่งหกว่าจังซี่ล่ะ
อืม ครับ
ค่ะแต่มันก็บ่เป็นเรื่องเป็นราวอันอื่นนะคะมีแต่หนึ่งหก
ครับ ได้ยินแต่ว่าหนึ่งหกว่าจั่งซี้บ่ครับ
เออหนึ่งหกว่าจั่งซี้ล่ะแต่แม่ครูก็ได้เอาไว้หลายอยู่
อืม ครับ
นะคะจองลอตเตอรี่ไว้นะคะมีหนึ่งหกหนึ่งเก้า
ครับผม
ค่ะที่แม่ครูจับจองไว้ก็มีหนึ่งหกหนึ่งเก้านะคะมีหนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด
ครับ หนึ่งหกหนึ่งเก้า
ค่ะกับเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดนี่ถิ่มบ่ได้เด้อค่ะเก้าเจ็ด
ครับผม
เก้าเจ็ดก็หาซื้อบ่ได้นะคะหมด
ครับ
หมู่บ้านเขามาก็แม่ครูก็ได้หยิบได้จับให้เพิ่นก็มีศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เนาะค่ะ
ครับผม
เพิ่นมาจากมหาสารคาม ค่ะนั่นล่ะแม่ครูก็เว้าสู่ฟังเด้อค่ะเด้อบัดสิว่าเอาออกแล้วจะมาเว้าบัดสิว่า
ครับผม
ค่ะก็ฝันตดเท่านี้ล่ะค่ะจักสิแม่นบ่แม่นก็เสี่ยงเบิ่งเนาะ
ครับผม
อ่า อ่า ลืมความฝันเว้ย
เออ มาอีนางนักน้อย ขณะนี้อืม เขาวัดอุณหภูมิอืม ขึ้นฟ้าขึ้นฝนว่าเรื่องมั้ง
ครับปู่
อุณหภูมิขณะนี้ อืมอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า ว่าช้างว่า
อุณหภูมิติปู่
เออเขาวัดแล้วเรื่อง
ครับ
อืมโอ้ไม่รู้ระยะหนึ่งเนาะ อืมเจ็ดสิบเก้าว่าแข่งว่าเนาะ เออนี่มนต์ปู่ตาปู่คือพระเขาปู่พุ่มปู่บุญคุมเจ้าชื่อเจ้าชั้นเจ้าบ้านเจ้าท้องสักการะกราบไหว้คือพระคือไหว้ทุกพระองค์วันนี้ไม่ใช่วันถึงวันนี้ไม่ใช่ใช่วันพระ
เปิดเปิดเสียงครับ
แต่เป็นวันที่หนึ่งสองใช่หรือไม่
ครับปู่
เออวันที่หนึ่งกับวันที่สองเอาใช้กันเลยเป็นสิบสอง เออมคสองห้าหกเจ็ดอืม ไม่คลาดเคลื่อนอุณหภูมิไม่คลาดเคลื่อน วันนี้เหมือนมือเหมือนเวนเลย วันที่สิบสองเนาะ
ครับปู่
เออลูกร้านได้ร่วมกันเฮ็ดร่วมกันสร้างร่วมกินร่วมทานอืมสะสมข้างบุญไป จนกว่าชีวิตจะหาไม่อืมบ่มันมือเราเข้าเฮ็ดบุญได้เออมือเราก็คือคือเก่าอยู่อืม
ครับปู่
มือหน่อยคือตามหน่อยมือร้ายก็คือตามส่วนที่เราอยากจะทำเนาะ
ครับ
อันนี้ไม่ได้บีบบังคับใคร <coughs> โอ้แหกข้อเรื่อง เมื่อวานไปร้องเพลงมาเอิ่ม
ครับปู่
ไปร้องเพลงโอ้มวนได้เอิ่มเออมวนได้หมกได้ใจอืมพ่อกับไปร้องคือกันได้เอิ่ม
ครับ
เออไปประกวดเขาเลยให้พ่อที่หาสิบนะวะ
ที่ห้าสิบ
เออได้ที่ห้าสิบบาทอ้างว่าเอิ่ม พ่อเดี๋ยวว่าคนมันคือบ่ได้พ่อคือได้หาสิบพ่อว่า เออเขาก็เลยว่าปู่ตาเป็นคนพิเศษไงผมก็เลยให้พ่อ คนที่ห้าสิบบาทข้างยืม
ครับ
แต่ว่าคนบ่หอยหาสิบเลยยืม
คนบ่ฮอดห้าสิบ
แต่ว่าเขาให้ปู่ตาคนที่ห้าสิบบาทค่ะ แปลกว่ายืม
แปลกครับ
เพราะว่าแปลกมากๆเลย งวดนี้มาแบบเปิดๆยืม มาแบบบ่เขารอกไผเลย มาแบบบ่ขาดฝันมาแบบหมามืดเลย
ไม่แบบใดเนาะปู่
เอาอีกแล้วกูบานจ้า
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
กูเมื่อ เยี่ยมเพื่ออยู่ว่าว่าที่สิบหกเพราะว่าบ่ครบร้อยตัวเลย
ครับ
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเยี่ยม
ครับ
ไปกะเขือกให้คิวพอคิวที่หาคือ
ครับ
คันบ่เว้าให้ลูกให้ร้านฟังพอคือว่า คือบ่เว้าพอคือบ่เว้าอืมพอคือว่าไปอักเอาลูกผู้เดียวพอคือว่า ห้าสิบอือเลยเยี่ยม
ครับปู่
พอไม่ได้เว้าเรื่องมือมือเนี่ยปรากฏการณ์ขึ้นมา
ห้าสิบดีติปู่
เพราะว่า อากาศมันครึมฝ่ามั่วดึงมากเรื่อง
ครับปู่
มาแบบบ่คาดฝันมาเนาะ
ครับ
แปลกแปลกเรื่อง หันว่าตื่นขึ้นมาก็ได้เก่าสิบเจ็ดเจ็ดสิบเก้าอืมอุณหภูมิเขาวัด อืมมันเปิดจังสันเลย มันเริ่มตั้งแต่ว่าชื่อสิบสองเป็นต้นไปงานกูว่าเนี่ยสิบสองอีกแล้วป่ะ เริ่มตั้งแต่ว่าชื่อสิบสอง หม้อข้อเป็นต้นไปเริ่ม
ครับปู่
อุณหภูมิจะลดลงหรือไม่อืมเดี๋ยวนี้ขณะนี้ได้เก้าสิบเจ็ดอืมอุณหภูมินะเริ่ม
ครับ
พออ่านว่าชื่อสิบเจ็ดสงสัยว่าคงจะไม่ลด อืม จังสันเนี่ยเห็นไหม เออถึงวันที่สิบเจ็ดอุณหภูมิขณะนี้ได้เก้าสิบเจ็ด เริ่มตั้งแต่วันที่สิบสองเป็นต้นไป จำไว้เริ่มเขียนเริ่มตั้งแต่สิบสองเป็นต้นไปอุณหภูมิอยู่ที่เก้าเจ็ด
ครับ
เก้า เจ็ด อืมแล้วก็ปู่ตาไปประกวดร้องเพลงเขาให้คิวที่ห้าสิบ ห้าสิบอืม
<chuckles>
บังดูเรื่อง
ครับ
ก็จะอู้ไปหนาบ่เรื่อง
ปู่ไปไหนครับปู่
อืมเนาะเรื่องก็พ่อก็คือว่ายืมกับอูกูได้
<chuckles> ครับปู่ <chuckles>
งวดนี้มันวุ่นวายครับผมเหลือเกินเรื่อง
ครับปู่
ชวนเชิญชวนเชิญกันให้ว่าลูกกองฉลากกาเอาแน่บ่ได้เรื่อง
ครับ
บางหันกับว่ารู้ว่าคือให้ออกชิบเกิน มาหอว่าคือคือของเปลือยอยู่แล้ว